สวัสดีครับสวัสดีที่เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ6 มิลนะครับยางถุงนะครับยางเกล็ด คุณภาพนะครับดูยี่ห้อนะครับ ดูยี่ห้อนะครับ อย่างดีมียี่ห้อ ตอนนี้6 มิลนะครับมีสีเขียวเข้มนะครับ สี นี่เขาเรียกว่าสีอะไรไม่รู้นะครับสีน้ำตาลแล้วกัน แล้วก็สีเขียวนะครับ สีเขียวตัวนี้จะนิ่มหน่อย แล้วก็จะมียางถุงสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำนะครับสีดำก็ยังไม่หมดนะครับ ใจก็ทักมาที่เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาได้นะครับ ครับยางถุงละ ประมาณ10 เมตรนะครับ ประมาณ10 เมตรนะครับ สนใจก็ทักมาที่เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ก็นี่ก็5 มิลนะครับยังไม่ได้แกะถุงนะครับ5 มิลสีเขียวอ่อนนะครับมาตรฐานเดิมนะครับ ถ้า6 มิลมีให้เลือกเยอะนะครับหลายสีนะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ